พ่อมาแล้วครับ
อุ้ยป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามีอะไรมาฝากหนูคะ
พ่อมีตุ๊กตาหมีมาฝากน้าดาด้วยนะ
ป๊าป๊ามีตุ๊กตามาฝากหนูด้วย
พ่อคิดถึงจังเลยคนสวยของพ่อ ที่รักวันนี้อยากกินอาหารโปรด
ป่ะเดี๋ยวไปทำให้กินชมพู่มาเอาน้องหน่อย
ค่ะ
ดูแลลูกฉันดีๆนะ
โอ้ไม่ร้องนะลดานาดาลูก นาดาไม่ร้องนะนาดา
ลูกฉันเป็นอะไรทำอะไรลูกฉัน
น้องทำของเล่นตกค่ะก็เลยร้องไห้
ไม่ต้องมาพูดเลยแกหยิกลูกฉันใช่ไหม
เปล่านะคะ
เอาลูกฉันมานี่เลยต่อไปไม่ต้องมาใกล้ลูกฉันเลยนะแกอิจฉาที่ลูกฉันมีแม่แต่แกไม่มีแม่ใช่ไหมนางชมพู่
แม่ เอ่อ ขอโทษนะคะ
มาหาใครคะ
เอ่อ คนที่อยู่บ้านหลังนี้เขาไปไหนกันหมดคะ
เออ ไม่รู้นะคะ หนูซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากธนาคาร
แล้วซื้อนานแล้วยังคะ
ห้าปีแล้วนะคะ
อ๋อ ขอโทษนะคะที่รบกวน
หนูขอโทษค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรจ้ะ หนูเจ็บตรงไหนไหม
ขอโทษค่ะ หนูไม่เป็นไรค่ะ ชมพู่ แม่
เจ๊เงินครับแม่ค้าห้าสิบบาทไม่ต้องทอนนะครับแม่ค้า
อุ๊ยใจดีจังพ่อหนุ่มขอบคุณนะ นิวผู้ชายคนนี้เขาแอบชอบลูกแน่ๆเลย
ทำไมเหรอแม่
มาซื้อทุกวันให้ทิปทุกรอบ
จริงเหรอแม่
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีจ้ามาอีกแล้วนะพ่อหนุ่มนิวลุกลุกเดี๋ยวเขาจะมาคิดเงินมานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
เช่นเงินครับแม่ค้าคนสวย
พ่อหนุ่มมาซื้อทุกวันวันละซองไม่ซื้อเป็นกล่องเลยล่ะ
ผมอยากมาบ่อยๆได้เห็นหน้าคนสวยแม่ค้าคนสวยไม่ต้องทอนนะให้เลยนี่
ขอบคุณนะคะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าเขาเนี่ยชอบลูก
ทั้งหล่อทั้งสายเปย์สเปคเลย
โอ้ยลูกเขาลูกโป่งหัวใจมาสารภาพรักลูกแน่ๆเลย
แม่หนูตื่นเต้นจังเลย
สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
ผมแอบชอบแม่ค้า มานานแล้วนะเราลองคบหาดูใจกันไหม
ลองดูก็ได้ค่ะ
นี่ครับ ผมแอบชอบพี่ตั้งแต่เห็นวันแรกเลยนะ
ชอบฉันเหรอไม่ได้ชอบลูกสาวฉันเหรอ
ผมชอบพี่ครับ ต่อไปผมจะมาซื้อเคียโนตทุกวันเลยนะคนสวย
จ้า วันนี้อากาศดีจังเลย
แม่ครับ
มิทีนทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
ผม ถูกได้ออกจากงานผมไม่มีเงินผมไม่มีบ้านอยู่
นี่แหละเนาะชีวิตคนเรา
ผมขอมาอยู่ที่วัดนี้ได้ไหมครับ
อยู่ได้เจ้าอาวาสท่านใจดีแต่ต้องช่วยงานที่วัดนะ
ครับ
มิทีนมิทีนเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ให้หน่อย
ครับครับ
มิทีนมีกับข้าวเหลืออยู่โรงครัวหิวก็ไปเอามากินนะ
ครับครับ
แม่
เอานิวไปไหนมาลูก
แม่มั่นใจเหรอว่าจะไม่กลับไปอยู่กับนิวกับชมพู่
แม่อยู่นี่ก็มีความสุขดีแม่อยากปฏิบัติธรรมจิตใจจะได้สงบ
ถ้าแม่มีความสุขก็ตามใจแม่ละกัน แต่ถึงแม่จะอยู่วัดอ่ะแม่ก็ต้องบำรุงหน้านะอ่ะนิวเอากันแดดกับเซรั่มของเคียโนตมาให้แม่จ้ะ
ขอบใจมากนะลูก
เนี่ยผมรดน้ำต้นมะเขือเลยนะ
มิทีน
นิว นิวสบายดีไหมลูกเป็นยังไงบ้าง
เรากับลูกสบายดี
อย่าบอกลูกนะว่าเราอยู่ที่นี่
อืม
เราขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับเธอ
ไม่เป็นไร ยังไงตอนนี้เธอก็ได้รับกรรมของเธอแล้วแหละ
แม่ไปเรียนก่อนนะครับ
จ้าลูกชายสุดฮอตของแม่
ออลืมเลยครับน้ำหอมที่ผมสั่งมายังครับ
นี่จ้าเอ้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลูก
ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว
มาแล้วเหรอ นึกว่าวันนี้จะไม่เข้าเรียนอีกแล้ว
ใกล้สอบแล้วผมก็มาสิครับ
อ่ะ งานเธอเราทำให้เสร็จแล้ว หัดทำเองซะมั่งไม่ใช่ใช้แต่เรา
ขอบคุณครับเราซื้อน้ำหอมมาใหม่นะ
ฉีดน้ำหอมแล้วอย่ามาใกล้เรานะ เราไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมมันฉุน
น้ำหอมวินเซนต์กลิ่นหันตัวนี้ไม่สูนนะ
นี่เธอรู้ไหมมิทีนเทอมนี้อาจารย์ออกข้อสอบยากมากเลยนะ เธออย่ามัวแต่จีบสาวหัดมาตั้งใจเรียนซะมั่ง
เป็นคนมันหล่อครับยิ่งสีดน้ำหอมวินเซนต์สาวยิ่งจิตตึม
หนึ่งในนั้นไม่ใช่เราแน่นอน
โอ้หอมมากเลย ทำถึงมาก เธอลองไหมหอมติดทนนานเลยนะ
เราไม่ชอบฉีดน้ำหอมเชิญเธอไปฉีดให้สาวๆของเธอดมเถอะ
กว่าเราจะสั่งมาได้นะเนี่ยเขาจะเติมของอีกทีวันที่ยี่สิบแปดนะที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
ไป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 ได้แล้วเดี๋ยวก็เข้าเรียนไม่ทัน
อันนี้ไม่เข้าเรียนแล้วหอมขนาดนี้ไปเซ็กเรตติ้งกับผู้สาวดีกว่า
ไม่ได้นะ
เออ
เออ ถ้าเธอไม่เข้าเรียนนะเราจะตัดเพื่อนกับเธอเลย
นิววันนี้ใครมารับอ่ะ
แม่มารับอ่ะแต่ยังไม่เห็นมาสักทีเลย
มิทีนแม่มารับแล้วลูกปะกลับบ้านจะรีบไปทำกับข้าว
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นิวเรากลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
คนสวยแม่มาแล้วจ้า
แม่ สวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่รอตั้งนาน
ก็แต่งตัวสวยสิจ้าลูก
แต่งตัวไม่ให้เกียรติสถานที่นี่มันโรงเรียนนะไม่ใช่ผับบาร์
น่าจะพูดถึงใคร
ใครแต่งตัวไม่เหมาะสมฉันก็พูดถึงคนนั้นแหละ
นี่มันสมัยไหนกันแล้วครับป้าเขาไม่มาแต่งตัวข้ามคือโบราณกันแล้ว
ถ้าเธอไม่อายเธอก็กลัวลูกเธออายคนมั่งสิฉันไม่เห็นผู้ปกครองคนไหนแต่งตัวน่าเกลียดเหมือนเธอเลยหัดเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกมั่ง ไปลูกกลับ
อะไรครับป้านี่มันยุคสมัยไหนแล้วมาว่าคนอื่นไม่มีมารยาทปะลูก เธอเรากินข้าวกับน้ำพริกมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
ทำยังไงได้เราตกงานเงินก็ไม่มี
เธอก็ไปหางานทำสิเดี๋ยวก็อดตายกันพอดี
เราอยู่บ้านนอกนะ แถวนี้หางานยาก
เธอก็ไปหางานในเมืองดูสิอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมาอดอยากแบบนี้นะเธอ
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
พร้อมเริ่มงานเลยไหมคะ พอดีขาดคนพอดีเลยค่ะ
พร้อมครับ
เออว่าแต่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อโจ๊กเกอร์ครับ
พี่โจ๊กเกอร์คะ มีออเดอร์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวออกไปส่งของให้หน่อยนะคะ
ครับ
นี่จ้ะ ออเดอร์เซรั่มเคโนตกล่องหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนจ้ะ ขี่รถตากแดดระวังหน้าไหม้นะ อ่ะ เอากันแดดเคโนตไปทาจ้ะนิวให้
เธอกลับมาแล้วเหรอทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่าแรงวันนี้
อุ้ยเธอวันนี้กินหมูกระทะกันนะ
กินเลยเราไม่หิว เธอ
อ่ะจะไปทำงานแล้วเหรอ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ทำไม
เราเบื่อชีวิตบ้านนอกเราจะเข้าไปอยู่ในเมือง
โจ๊กเกอร์
ที่ร้านเคนนี้เราไปกินชาบูกันไหม
ไปสิ
นะ
คุณนิวมีแฟนแล้วเหรอครับ
อ้าวพี่โจ๊กเกอร์ อันนี้พี่มิทีนแฟนนิวค่ะ
ลูกน้องใหม่เหรอ
เนี่ยมิทีนอาจารย์จะออกสูตรนี้เธอต้องจำสูตรเคมีให้ได้เลยนะ
โอ้ยากจัง
ยากเธอก็ต้องมาติวกับเราทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเธอจะสอบไม่ได้นะ
จอดนี่แหละค่ะลุงปีเตอร์ วันนี้อากาศดีเดี๋ยวหนูเดินเข้าโรงเรียนเอง ฉีดน้ำหอมพี่วินกลิ่นนอตที่ดีกว่า อืมหอมมาก เปิดประตูเลยค่ะลุงปีเตอร์
ครับคุณหนู
โอ้ยจีบสาวไม่เห็นยากขนาดนั้นเลย
แต่อันนี้อาจารย์ก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะ มิทีน มิทีน มิทีน
อ่ะเดี๋ยวเรามานะเราจะไปจีบสาว
มิทีน
สวัสดีครับคนสวย คนสวยชื่ออะไรครับ เดี๋ยวก่อนครับคนสวย
หลีกไป
ทำไมตัวหอมจังครับ
เรื่องของฉันหลบ
เฮ้ย
อุ๊ย เอาคืนมานะ
เอ้า น้องใส่น้ำหอมวินเซนต์เหมือนกันเหรอผมเหรอ
เอามานะ
ไม่ให้ของเราจะหมดขอได้ไหมอ่ะ
อยากได้ก็ไปสั่งเอาสิเขาจะเติมของวันที่ยี่สิบแปดที่ TikTok ไลฟ์พี่วิน
พี่อยากได้ของน้องไหนมันหอมดี
คงไม่มีเงินสินะถ้าอยากได้ก็เอาไปเลย
มิทีน
เพราะว่าเราเจอเนี้ยคู่แล้ว
ไปเข้าเรียนได้แล้ว
มีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเป็นฮันนี่ให้ทุกวัน โอ้ยหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน โอ้ ย ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะนิวไปไหนมาล่ะลูก
ทำไมมิทีนถึงไม่ไปเรียนคะเป็นอาทิตย์แล้ว
มิทีนไม่รู้เป็นอะไรลูกซึมเศร้าเหมือนคนอกหักเลย
คุณแม่ตามมิทีนให้หนูหน่อยได้ไหมคะหนูมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยค่ะ
นิว
มิทีนทำไมเธอถึงไม่ไปเรียนพรุ่งนี้จะสอบแล้วนะ
เราอกหักเราไม่มีแรงเลยเราว่าเราเบิดฉีดสอบแล้ว
อ่ะนี่งานของเธออาจารย์ตรวจเรียบร้อยแล้วเราเอามาให้
เฮ้ยเรามีงานส่งได้ไงอะ
ก็เราทำให้เธอไง เธอยังมีสิทธิ์สอบนะเธอคิดเอาเองละกันอนาคตของเธอ อ๋อแต่เราก็อยากเรียนจบพร้อมเธอนะ เห็นน้ำหอมวินเซนต์แล้วเราคิดถึงเธอจังกลิ่น Naughty ถ้าเราฉีดน้ำหอมเธอจะชอบเราบ้างไหม หอมมาก
นิว
มิทีน
ทำไมหอมจังใส่น้ำหอมอะไร
เราก็ใช้น้ำหอมพี่วินที่เธอชอบไง
เราจะมาสอบกับเธอ
จริงเหรอ
ขอบคุณนะที่เอาใจใส่เราทุกเรื่องเรามันแย่มากที่ไม่เคยใส่ใจเธอเลย
ไม่เป็นไรหรอกแค่เธอมาสอบเราก็ดีใจแล้ว
น้ำหอมขวดนี้เป็นของคนอื่นเธอไม่ต้องใช้เดี๋ยวแล้วเราจะสั่งให้เธอใหม่นะที่ไลฟ์ TikTok พี่วินวันที่ยี่สิบแปดนี้นะ
ขอบคุณนะเพื่อน
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า